ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกับเรา JooJoo Ta Channel นะ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ MUIC ก็ตอนนี้เราปี 2 เทอมที่ เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ ก็วันนี้เราก็จะมาลง register ให้กับทุกคนดูนะคะ แต่ว่าเทอมนี้ มันเปลี่ยนมาลงผ่านทางแอปพลิเคชัน Sky Plus นะคะ ก็คือถ้าเกิดดูคลิปนี้ก็คือเราจะลงทะเบียนผ่านทางเว็บSky ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเว็บของมหิดลอะไรอย่างนี้ แต่รอบนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นนี่เลย แอปพลิเคชันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือแย่กว่ากันจริงๆนะ คือจริงๆแล้วเราก็เคยลงเมื่อเทอมที่แล้ว เพราะว่าเราย้ายคณะเรา มันเป็นรุ่นทดลอง เพราะว่าเด็กน้อยมากๆอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยให้รุ่นของเราทดลอง แต่ตอนนั้นคือแบบโหปัญหาแบบเยอะมากกว่าตอนนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครบ่นว่าแบบแอปตอนนี้ห่วยแตกหรืออะไรอ่ะ คือตอนเราลงเทอมที่แล้วอ่ะ มันแย่กว่านี้เยอะเลยอ่ะ แล้วเขาก็ค่อยๆแบบพยายามปรับปรุงนะ แบบ dev ของฝั่งที่แบบพัฒนาแอปอ่ะ เขาพยายามแบบปรับปรุงแอปอยู่เรื่อยๆนะ ก็วันนี้เราก็จะมาดูกันว่ารอบที่ 2 ของเราอ่ะ จะลงได้ไหมนะคะ อ๋อ แล้วก็ Sky Plus ก็คือเขาจะมีแบบเวลาสอนให้ด้วยนะ เขาจะแบบมีสอนให้ด้วย มีทั้งเวอร์ชันภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครสงสัยหรืออะไรก็แบบไปดูตามรอบได้เลยนะ หรือมาดูคลิปของเราก็ได้นะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ก็ register วันนี้แล้วก็โหเจเน็ตเหลือน้อยมาก ก็คือเครียดมากนะ นี่ก็คือตาราง ซึ่งวันนี้ก็วันพฤหัส ตอนนี้แบบว่า บ่ายโมง 36แล้วนะ ก็เราลงตอนบ่าย 2นะคะ ก็มารอดูกันว่าจะได้ตัวไหนบ้างปะไปดูเลย นี่นะทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปลง register กัน เราก็จะเข้าแอปเลย นี่แอปมันจะหน้าตาเป็นงี้นะ มันจะแบบเป็นแนวตั้ง ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ใส่ เลขรหัสอะไรของเราไปนะ โอเค เรากด sign in เข้าไป หน้าแอปก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ นี่ก็เป็นหน้าของเรา เอ๊ะจำได้ว่าใส่รูปไปแล้วนะ นี่แล้วมันก็จะแบบหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็แบบดูเกรดในนี้ได้ด้วย คือข้อเสียของ Sky Plus อีกอย่างหนึ่งคือมันจะได้เกรดช้ากว่าตอนแบบเราลงแบบ Sky ด้วยนะ มันจะแบบได้ช้ากว่าเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะ แล้วก็เนี่ย grade estimation อันนี้มันก็แบบ คือมันก็มีหลายฟังก์ชันอยู่นะ แบบให้ได้ใช้ มีบอกวันแบบ examination อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ calendar อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ planner นะคะทุกคน นี่มันก็แบบมีหลายฟังก์ชันเนาะ แบบโดยเบื้องต้น ค่ะทุกคนก็ตามหน้าจอเราตอนนี้เลยนะ ก็ตอนนี้เราอยู่หน้า planner นะคะทุกคน ก็เราจะ add วิชาหรืออะไรเรากดไปที่นี่เลย เลขบวกนะคะ แล้วก็ นี่มันก็จะมีบอกแบบrequirement แบบ minimum 12 เครดิต maximum 22 เครดิต ก็ตามมาตรฐานของ MUIC เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกดไปที่บวก นี่แล้วเราก็จะเลือกวิชาที่เราอยากเรียนก็เราแบบเรียน ICCT ใช่ไหมคะ ก็จะต้องเรียนแบบเรียนเลข เราก็เลือกไป เราก็เลือกวิชาที่เราแบบ จะเลือกก่อนอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งมันแบบขึ้นหมดเลยนะ สมมุติอันนี้เป็นตามแบบ curriculum ของเรานะคะ ถ้าแบบเป็น orders ก็คือแบบเป็นตัวที่เราสามารถเก็บเป็น free elective หรือว่า iDesign ได้นะคะ ก็ลองแบบ search ไปนะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรก็คงต้องติดต่อแบบ OAA หรือว่าติดต่อ advisor ทีหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวที่เราอยาก add แล้วมันไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ต่อไปอ่ะเราก็จะเลือกไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เราเรียนนะ โอเค สมมุตินะคะว่าเราเรียนทั้งหมด 4 ตัวนี้ เราก็กดไปเลยว่า show schedule นะคะ นี่มันก็จะขึ้น schedule นะ คือบางที่นั่งเราเห็นใช่ไหม มันเป็นเลข0ก็คือแบบมันไม่มีที่นั่งเหลือแล้วนะ เราก็จะต้องเลือกเวตารางที่แบบว่าที่นั่งยังเหลือนะคะ นั่นก็คือก็กดไปที่Register ได้เลย แต่ว่าตอนนี้มันยังแบบไม่ใช่เวลาแบบลงของเรานะคะ เราก็จะต้องแบบรอเวลาเนี่ย มันจะมีตารางบอกเลย ว่าเราลงวันไหนเราก็ลงได้ถึงเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นเลขตามแบบรหัส อย่างเช่นตอนนี้เรา648 0576นี้เราก็แบบดูตารางไปว่าแบบเราอยู่เวลาไหนวันไหนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอันนี้เรา plan ไว้ล่วงหน้าได้เลยนะ เราก็ค่อยแบบมารอกดแบบตอนถึงเวลานี้นะคะ ก็ถ้าเกิดเราต้องการก็กดเนี่ยหัวใจไว้เลยว่าแบบอันนี้เป็น favorite schedule นะคะ เราต้องการลงอันนี้อะไรอย่างนี้ มันก็จะขึ้นแป๊บนึงนะคะทุกคน save draft and leave นี่มันก็จะขึ้นหน้าแบบ favorite schedule อย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็จะรอเวลาจนถึงเวลาที่เราแบบลงได้นะคะ ก็ปะเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่า อีก10นาทีแล้วทุกคนอย่างที่เราเห็นตื่นเต้นเนาะทุกคนอีกนาทีเดียวแล้ว แบบตื่นเต้นไม่ไหวอะตอนนี้ทำไมมันนานจังเลยอะคือแบบความรู้สึกคือแบบมันนาน ความรู้สึกคือมันนานมากอะนี่เมื่อกี้เราก็แบบไป plan มา นี่ก็คือคลาสที่เราแบบ plan ที่จะลงแล้วนะคะ ก็1นาทีอะตื่นเต้นไหมล่ะ คือจะมีใครแบบมานั่งรอแบบเราอะอีกตั้งกี่คนอะคนตอนนี้อ้ายบ่าย 2แล้วบ่าย 2 register ทันทันทันโอ้ย please wait แอปจะล่มไหมเนี่ยทุกคน นั่งรอลุ้นไป เฮ้ยแอปล่มแน่เลยอะ
คงรอกันต่อไป 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 1 1
มันต้องได้สิ โอ้ยหัวใจจะหลุดแล้วอะ confirm confirm อ้า registration result ได้ไหม วู้ ได้แล้วค่ะทุกคน เฮ้ย มันได้อ่ะ เอ้ย แอปไม่ล่มนะเนี่ย ว่าไป อู้นี่เลยค่ะตาราง ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเราทักไปหาเพื่อนก่อนนะคะ ค่ะทุกคนเมื่อกี้เราตื่นเต้นนะ <laughs> เราก็จะมาอธิบายต่อนะคะ ก็มันก็จะอยู่ที่หน้านี้ใช่ไหมคะทุกคนนี่มันก็จะขึ้นแบบ registration result นะว่าเราได้อะไรบ้าง ก็จะแบบเป็นตาราง schedule เลยแบบเฮ้ยคือแบบดีมากนะ เราก็ขึ้นเลยว่าแบบเออเรียนกับใคร แล้วก็แบบวิชาแต่ละวิชาแบบ เนี่ยชื่อวิชา 100% on site อะไรอย่างงี้นะคะโหซึ่งเราเรียน on site ทุกตัวเลยอะทุกคน โอ้โห ต้องแบบตื่นไป ซึ่งถ้าเกิดใครไปเรียนแบบที่มหาลัยหรือ on site นะคะ ก็จะต้องตรวจ ATK ทุกอาทิตย์ด้วยนะ ก็แบบเพื่อความปลอดภัยเนาะ แล้วก็แบบสวมแมสหรือแบบดูแลตัวเองดีๆนะคะ ทุกคน เป็นห่วง โอ้ยอยู่ๆก็เสียวเฉย